โอ้ น้องติ๊กคือมาผู้งามแท้น้อ ลงสตอรี่ยามใดก็เฮ็ดให้อ้ายใจสั่นทุกทีเลย ป๊าด
เฮ้ยสู ไอ้เจมากดไลค์ให้ฉันแบบรัวๆเลยแหม
นั่นแล้วมักมึงแท้ๆเลยติ
นั่นกดแบบนี้ มีใจแท้
หืมกูว่ามีเน็ตวะ
มีใจ
มีใจ
อ๋ออ๋อ
ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องทักไป สวัสดีครับสุดสวย
อุ๊ยสูแล้วทักมาเสย
ไผ
ไผอะ
กับไอ้เจน่ะแหม่
ถ้าว่าหยัง
ทักครับสุดสวยพะนะกูต้องตอบว่าจังใดดี
มึงก็ตอบไปว่า มีอะไรคะพิมพ์ไปเลย
โอเค ได้
ฮะ มีอะไรคะบ่ ป๊าด มีใจครับ อิอิ เฮ้ย
อุ๊ยเขินเด้นี่
ว่าแต่มีแฟนยังครับ
ยังเลยค่ะ
อุ๊ย บ่มี จีบได้บ่ครับ ส่ง เอ้ย
อุ๊ยสูแล้วจีบกูแหม
อ้าวอ้าวยังไงยังไง
กูตื่นเต้นแทนหมู่
เออมึงกับผลเนาะอืม
แบบนี้ครบเลยค่ะ
บ้าคือเร็วแท้
มาความสัมพันธ์แบบรวดเร็ว
ฮะ อุ๊ย ได้เป็นแฟนแล้วบ่สู โอเคครับที่รัก เฮ้ย
ครับเธอ <gasps> สู กูมีผู้บ่าวแล้ว อุ๊ยเออเนาะ
เออมึงดีใจนำเด้อ
อืมสู้ๆนะ
อืม
น้องติ๊กว่างบ่ครับ บายบาย
ว่างจะที่รัก
อุ๊ย ว่างพร้อม ซั้นเจอกันเด้อครับบ่าย 3น้องติ๊ก ส่ง
โอเคจ้าว่าแต่จะพาเขาไปใส่อ่ะ
ไปไสบ่ ว่าสิพาไปนั่งเบิ่งพระอาทิตย์ตกนำกันซื่อซื่อนี่ล่ะ พิมพ์ไป สุดยอด
อุ้ยสูทีรักกูมาแล้วประกาศเด้อ
อืม
ประกาศเด้อประกาศเด้อ
สวัสดีเด้อเพื่อนเด้อ
บ๊ายบาย
ไปกันเด้อ
ข่าวเนาะผู้ชายมานี่ข่าวเนาะ
ไปเลยค่ะ
เห็นหมู่มีความสุขเราก็ดีใจ
ฮอดแล้วครับน้องติ๊ก
นี่บ่อ้ายหม่องชมพระอาทิตย์
นี่ล่ะโรแมนติกสุดสุด
อ๋อจ้ะจ้ะ เอออ้ายให้น้องถามแหน่เป็นหยังอ้ายคือกดรักให้น้องทุกอันเลยอะ
ก็จีบน้องไง
เขินเลย ว่าแต่พระอาทิตย์อ้ายนี่บ่ตกง่ายดอกเนาะ เฮ้ยไอ้เจ้
อิหยังที่รัก
เอาอ้ายคือบ่กดรักให้น้องคือตอนจีบ
เอ้า ก็เป็นแฟนแล้วเนาะ สิกดเฮ็ดหยัง บ่ได้จีบซะหน่อย
บ่ต้องมาเว้าน้องเสียใจแฮง
เอ้า อ้ายผิดบ่ เอ้า บ่กดรักให้ก็เครียด
บ่ได้เบิ่งดอกพระอาทิตย์พระเถิกนี่ หยังดอก
อิหยัง
อิหยังคือสิหน้าบูดมาแนวนี้
กูว่าผิดกันกับผู้บ่าวชัวร์
แม่นเบิ่งติล่ะ ตั้นจีบกู กดไลค์สตอรี่ทุกอัน แล้วก็ทุกโพสต์พร้อม
อืม แล้วจั่งใดต่อ
บัดพอได้คบเลาก็บ่กดหยังให้กูเลย สตอรี่ก็เบิ่งซื่อๆ
อืม ที่มึงเว้ามาก็มีเหตุผล
มันเป็นตาน้อยใจบ่ล่ะมึงวะ
อืม กูเข้าใจมึงเพื่อน
เว้ามาแล้วเหลือใจว่ะ
เฮ้ยปอ มึงว่าเราสิได้กินอาหารหมาอีกบ่วะ
อุ๊ย ถ้าได้กินอีกบ่แม่นสิได้ปลดล็อกสกินหมาทองคำพู้นบ่
กูก็ว่า
ติ๊ก อ้ายขอโทษ
ตายยากอีหลี
หมาหยังอีก
เออ
เอา ก็มาง้อน้องติ๊กสุดที่รักไง พวกสูนั่นบ่มีไผเอา
บ้า ปากบ่น่ะ
โอ้ เว้าแบบนี้เราได้มีเรื่องกันแท้ๆ จักบาดซะบ่
โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ติ๊กสุดที่รักอ้ายขอโทษ ดีกันซะเนาะ อ้ายสิบ่เฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว ต่อไปนี้อ้ายสิกดให้ทุกอันเลย ขอโทษ ขอโทษ ดีกัน ดีกัน เดี๋ยวอ้ายสิพาไปกินหมูกระทะ
อย่าไปให้อภัยเด้อเพื่อน
ป่ะๆขึ้นรถ
ปลดล็อกสกินยังเพื่อน
ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเพื่อน
ซอยแหน่ กินอาหารหมารอบที่108ล่ะ
ว้าสู้ๆเด้อ
บอกไผ
บอกเราสองคนนี่ล่ะ